สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus นก plus ก็ได้ ลายก็ดี
คุณ เอฟ จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหน้าที่งานของคุณ เอฟ เองครับที่ต้องรับสายโทรศัพท์จากคุณป้าคนหนึ่งทุกวันจนเป็นที่มาของเรื่องราวสุดหลอนทั้งหมดเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาครับคุณ เอฟ มาพร้อมกับเรื่องสายที่โทรเข้ามาทุกวัน
ลูกชิ้นมาแล้วครับ พี่บาสกินลูกชิ้นกัน เอามานะ
เออ โอเค
เพป ลูกชิ้น
อืม
มาครับตามมา
โอ้ย <laughs> ไงนะห้องเหนื่อยไหม
ชิวๆพี่ กินอะไรวะ
ลูกชิ้นพี่ร้านนี้อร่อยมาก
โหกำลังหิวพอดีเลย
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เฮ้ยบาส อีกแล้วครับท่าน
ไม่พี่อย่ารับเสียเวลา
เอ่อ ฮัลโหลครับ
เอ้า
ฮัลโหล ช่วยป้าด้วย ป้าเจ็บขามากเลย มารับป้าหน่อย ป้าเจ็บไม่ไหวแล้ว
อืม ใจเย็นๆนะครับป้าตอนนี้ป้าอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านจ้า
อยู่บ้าน
ไม่พี่ ไม่เอาพี่ไม่เอา
อ๋อโอเคครับ เอาแบบนี้นะครับป้าป้าอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังจะเข้าไปรับครับ ครับผม
เอาเอาไปเรียกก่อน ไม่ถามสักคำ ไงพี่ โดนป้าแกเล่นอีกแล้ว พี่ก็รู้นี่ว่าป้าแกสติไม่ดี
บาส ไม่ว่าผู้ป่วยจะเป็นยังไงนะ เราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือเขาให้เต็มที่ ไป
โอเคพี่
อย่าคิดเยอะ สวัสดีจ้ะป้า เป็นไงบ้าง
โอ้ยป้าแน่นหน้าอกป้าหายใจไม่ออกไม่
ตบป้า
หายใจไม่
นั่นขา
จ้ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยปวดขาจังเลยช่วยป้าด้วยโอ้ยป้าเจ็บขา
เอาเอาเอา <laughs> ไหน
โอ้
ไหนบอกว่าแน่นหน้าอกไงจ๊ะ
ยโอ้ ย โอ้
นี่ขา นี่หน้าอก ขา หน้าอก
หน้าอก
จ้ะ นี่ นี่ขาจ้ะ <laughs> หน้าอกอยู่นี่ <laughs>
พี่เอฟ
อืม
ผมว่าวันหลังอะ เราไม่ต้องไปรับป้าแกหรอก เพราะที่โรงพยาบาลอะเขาก็บอกแล้วว่าป้าแกมีปัญหาทางจิต
<laughs> พี่ก็รู้บาส แต่พี่ก็กลัวว่าป้าแกจะเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆอะดิ เอาแบบนี้แล้วกัน ต่อไปนะพี่จะพยายามไม่รับสายแก โอเค
โอเคพี่
แจ้งหน่วยประจำพื้นที่แจ้งหน่วยประจำพื้นที่มีเหตุรถพ่วงอ้อยชนคนเดินข้ามถนนที่บริเวณเส้นสองหนึ่งสองผู้แจ้งรายงานว่ามีคนได้รับบาดเจ็บขอหน่วยกู้ภัยและกู้ชีพเข้าไปตรวจสอบโดยด่วน
อืม ไป ไปดูหน่อย พาน้องไปด้วย
ครับพี่ตีไป
<laughs> เดี๋ยวค่อยมากินไปตีไป
เร็วไป
<laughs> อืม ป้า อ้าว อืม อืม ฮัลโหลครับ
ป้าเจ็บ ป้าไม่ไหวแล้ว ป้าปวดแขน ป้าปวดเข่า โอ๊ย มารับป้าไปโรงพยาบาลที
โอเคครับป้าแต่ว่าตอนนี้น้องผมเอารถไปรับผู้ป่วยนะครับเดี๋ยวพอรถมาผมจะรีบไปรับป้าเลยนะครับป้ารอก่อน ครับผม เป็นไง
โหพี่ สงสารแกวะ
สงสารใครฮะ
ก็ป้าไง ป้าที่เราเคยไปรับแกประจำอะที่แกชอบบอกว่าแกป่วยอะ
ป้าไหนมีรูปไหม
มีพี่ นะ
มาดูดิ แกโดนอะไรเนี่ย
แกข้ามถนน โดนรถ พ่วงอ้อยชนเมื่อเช้า ครึ่งตัวบนเละเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พวกเองสองคนแน่ใจนะว่าคนในรูปนี่คือ คือป้าสมใจ
อืม
ชัวร์พี่
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออแล้ววันเนี้ย แกโทรบ้างป่ะพี่
โทร
เฮ้ย ตอนไหน
เมื่อกี้นี้เลยว่ะ
อืม
ใช่เหรอพี่
ใช่ดิวะแล้ว พี่ก็รับปากด้วยนะว่า เราจะไปรับแก
หืม ชิบหายละ ชิบหายละเฮ้ย พูดจริงมั้ยเนี่ย มันจะเป็นไปได้เหรอพี่ ผ้าแกเสียไปแล้วนะ
นั่นน่ะสิ เฮ้ย ป้าสมใจโทรมา
เฮ้ยพี่ บางทีอาจจะเป็นญาติแกอะเอาเบอร์แกนะโทรมาหาเราเพื่อถามข้อมูลอะไรก็ได้
เป็นไปไม่ได้เลยเว้ยเพราะเมื่อเย็นน่ะพี่เพิ่งคุยกับร้อยเวรไปแกบอกว่าโทรศัพท์ป้านะหน้าจอแตกละเอียดและที่สำคัญโทรศัพท์แกอยู่ที่เขา
แล้วอย่างนี้ใครเป็นคนโทรเข้ามา
แจ้งหน่วยงานใกล้เคียง แจ้งหน่วยงานใกล้เคียง มีเหตุชายแก่อายุ หกสิบ ปี มีอาการลมชัก ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านดอนรัก ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อหน่วยงานประจำพื้นที่ได้ ขอหน่วยกู้ชีพที่อยู่ใกล้เคียงและนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเปลี่ยน
แปลงก่อนค่อยว่ากันแกตีเข้าไป
พีเอฟ
ไม่ต้องพูดบาส ทำไมเหมือนไม่มีใครเลยวะ
นั่นดิพี่
แจ้งเหตุชายแก่ที่มีอาการลมชัก บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่บ้านดอนรัก ตอนนี้ญาติผู้ป่วยได้นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยน
อืม
เราช้าไปเปล่าพี่
อืมไม่เป็นไร เออ บาส เมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหม
เห็นพี่
เห็นอะไรวะ
ผมเห็นป้า ยืนเท้าเอวอยู่หน้าบ้านอ่ะพี่
เฮ้ย ไอ้ตีเป็นไร ไอ้ตี
เอาไงดีพี่ ถ้ากลับอ่ะต้องผ่านบ้านป้านะ
พี่ว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาอาจจะไม่ใช่ป้าก็ได้อาจจะเป็นญาติเขาอย่าเพิ่งคิดมากดิ ไป
เฮ้ย
สวยแล้วมึง
พี่
รถดับ
เอาเฮ้ย พี่รถไหลเอง
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ย
เป็นไร
ป้าแก ป้าป้าป้าแกที่หน้าผมอยู่อ่ะ เอาแล้ว
โอ้ป้า ถ้าป้าจะไปอะนะ ก็ไปดีๆเดี๋ยวพวกผมไปส่งเอง
ไอ้พูดอะไรกันพี่บาส
ไป ไป
ไอ้บาสทำอะไร
ป้า ขึ้นมาเลย
พี่พูดอะไร
เฮ้ย เฮ้ยรถรถติดแล้วไอ้บาสไอ้ตีไปปิดตู้
เจี๊ยบ
กลัวแล้ว กลัวแล้ว ผมกลัวแล้วไปไปเถอะครับ ป้า เมื่อคืนทำผมเยี่ยวเล็ดเลยนะครับ
พี่เอฟ
เอ้ยอะไร
พี่ว่า เมื่อคืนอะ ป้าแกลงจากรถไปหรือยังอะ
ถามอะไรอ่ะไม่ถามดิ
เฮ้ย พวกเราไปส่งแกถึงโรงพยาบาลพี่ว่า แกน่าจะลงไปแล้วเนอะ
จะแน่ใจได้เหรอพี่
อืม บาส เปิดเปิดเลย
โหพี่ไม่เอาไม่เอาพี่
อืมเชื่อพี่ เปิดเลย เปิดจะได้รู้ ไอ้ตีไม่มีอะไร
เฮ้ย ป้าแกไปแล้ว
เฮ้ย เออไม่มีอะไรเว้ยลูก
แกคงไปแล้วพี่
อืม
สวัสดี
เฮ้ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย
น็อต
น็อตไหน
น็อตไงพี่
น็อตไหนบัส
น็อตเด็กใหม่ อ๋อพี่ ไอ้น็อตอาสาใหม่พี่ โอ้ย
ไม่สู้ไม่เสียงเลยโอ้ย
มึงนี่มาถูกเวลาจริงนะไอ้น็อต สวัสดี โอ้ เนาะ เบอร์ใครวะ
ป้าเจ็บป้าไม่ไหวแล้วป้าปวดแขนป้าปวดเข่าโอ๊ยมารับป้าไปโรงพยาบาลที
พี่ เสียงมัน คุ้นมากเลยอะ
แต่เบอร์ไม่คุ้นว่ะ
แล้วพี่จะเอาไงอ่ะ
พี่ว่า ไม่เสี่ยงดีกว่านะ
มีอะไรกันเหรอพี่
ไม่มีอะไร
แจ้งหน่วยงานประจำพื้นที่แจ้งหน่วยงานประจำพื้นที่
เอาเอาเอา
มีเหตุเด็กชาย สิบสอง ปี หายใจไม่ออกบ้านเลขที่ หนึ่งทับสี่สิบห้า หมู่ สี่ ขอหน่วยกู้ชีพที่อยู่ใกล้เคียง เข้าไปปฐมพยาบาล และนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
ใจเย็นใจเย็นโอเค ไอ้ตีไปกับพี่บัสดูเด็กใหม่ด้วยไป
ครับพี่เฮ้ยไปกับพี่
ไป
เฮ้ย ผมขอไปคนนู้นนะพี่
อืม
ไปด้วย
โชคดีพี่
ไปคันนู้นด้วย
มึงไปกับกูไอ้ตี
แท็กซี่ได้ไหม
มึงเอาผ้าออกก่อนได้ไหมกูกลัวกูกลัวผ้ามึงเนี่ยไอ้ตี ไป
แวะรับป้าด้วยนะ แวะรับป้าด้วย
พี่ จอดข้างหน้าได้ไหมพี่ปวดเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน รอผ่านบ้านข้างหน้าไปก่อน
โอ้ยพี่ เยี่ยวจะแตกแล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่จอดข้างหน้าเลยพี่ นะพี่นะนะ
เฮ้ย
ขอโทษครับ ผมไม่เห็นครับ ผมคิดว่ามีบ้านคนอยู่ครับโทษครับ โอ้ย พี่
อืม
ที่ผมมายืนเยี่ยวอ่ะไม่มีบ้านคนเลยนะ แต่พอผมหันกลับมาเห็นป้าคนหนึ่งแกยืนเท้าเอวอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้ป้าโกรธผมอะนะ แกยืนจ้องตาเขม็งเลยพี่ แต่ผมว่า ป้าเขาน่าจะโกรธผมอ่ะ ขากลับแวะขอโทษป้าแกนได้ไหมพี่
ไม่ต้องขอโทษหรอก เก็บคำขอโทษของมึงอะไว้ขอโทษตัวเองดีกว่า ที่ต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
จริงเหรอวะ
จริงพี่ผมเห็นเต็มสองตาเลย นี่ผมก็ว่าจะเข้าไปขอโทษป้าแกอยู่
เอาบาส เป็นไงบ้าง
โหพี่ โชคดีนะเนี่ยที่มีผู้ป่วยมาด้วยขากลับอะ ไม่งั้นนะ เป็นเหมือนครั้งที่แล้วแน่พี่
เออว่ะ เฮ้ย บาส
ไอพี่
ใครโทรมาวะ
รับสิพี่ อาจจะเป็นผู้ป่วยคนอื่นก็ได้
เอางั้นเหรอ เอา
ทำไมมึงไม่แวะรับกู มึงให้กูรอ กูก็จะรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ ชัดแล้วแหละ เอาไงดีอะ ผมว่าเขามาทวงสัญญาแน่ๆเลย ที่พี่อะ บอกว่าจะไปรับเขาอะ แล้วมันก็มีพี่คนเดียวอะ ที่ไปรับเขาอยู่บ่อยๆอะ
ก็เป็นไปได้ว่ะ งั้น เอาแบบนี้ เดี๋ยวพวกเรารวมเงินกันแล้วเอาไปทำบุญงานศพแกดีไหม
ก็ดีนะพี่
ป้าสมใจครับ ผมขอโทษนะครับป้า ผม รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป้าไม่ได้ครับ ผมไปรับป้าไม่ได้อะ ก็ป้าเสียไปแล้ว ขอโทษนะครับ แต่ว่า วันนี้ผมสามคน เอาเงินมาทำบุญช่วยงานศพป้านะครับ ขอให้ป้า ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับป้า
ฮัลโหลค่ะ ใครคะ
ฮัลโหลครับ อ่าผมเป็นกู้ชีพนะครับพอดีผมเห็นว่ามันมีเบอร์เนี้ยโทรมาหาผมสองครั้งแล้วผมก็เลยอยากรู้ว่าเป็นเบอร์ใครครับ
หนูเคยโทรหาพี่เหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าคนที่โทรมาไม่ใช่เสียงน้องนะ เสียงเหมือน ป้าสมใจครับ
ป้าสมใจเป็นแม่หนูค่ะ แล้วหนูก็ไม่เคยโทรหาพี่ด้วย
นน้องอยู่ไหนครับ
หนูทำงานอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
เออ แล้ว น้องทราบไหมครับว่าตอนนี้ ป้าสมใจแกเสียแล้วนะครับ
เสียแล้วเหรอคะ
ครับ อืม แล้ว น้องโอเคไหมครับ
เรื่องเนี้ยมันเหมือนส่อให้เราตั้งใจที่จะไปบอกเขาหรือเปล่าว่าว่าเขาเสียแล้ว
ใช่ ใช่ เป็นอย่างเงี้ยอยู่นานไหมคือหลังจากที่เผาแกไปแล้วอ่ะแกเงียบไปเลย
ประมาณ ประมาณเกือบสองอาทิตย์พี่
นอนเสร็จยังวะ
ใกล้แล้วพี่
หิวข้าว
ไอ้น็อตเอาให้สะอาดนะ
ครับพี่
แจ้งหน่วยประจำพื้นที่แจ้งหน่วยประจำพื้นที่มีเหตุหญิงแก่เป็นอัมพาตเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงที่บ้านเลขที่สิบสี่หมู่เก้าขอหน่วยกู้ชีพที่อยู่ใกล้เคียงเข้าไปปฐมพยาบาลและนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเปลี่ยน
ไป
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับนึกถึงคุณป้าโทษนะฮะแกสติไม่ดี
ใช่
ถูกไหมคือแกสติไม่ดีอ่ะถูกลูกหลานทิ้ง
ใช่ครับ
แกไม่รู้จะไปคุยกับใครแกไม่รู้จะไปหาใครก็มีกู้ภัยเนี่ยแหละที่เห็นกันอยู่บ่อยๆ
ใช่แกตัวคนเดียวมาตลอด ใช่ครับ
แกก็คุยกับแค่กู้ภัย
ใช่ครับ
ผมว่าแกผูกพันและแกเห็นเหมือนกับกู้ภัยคือที่พึ่งของแก